สวัสดีครับที่นี่คืออำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นสกายวอล์กเนาะมาเที่ยวที่สกายวอล์ก เราไม่ใช่สกายวอล์กนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ซื้อตั๋ว
ข้างล่างก็จะมี ปางช้างเผือกให้เที่ยวชมนะคะ หลังจากลงมาจากสกายวอล์กใช่ไหมมีอะไรบ้าง
ฮะก็มีนั่งช้างช้างโชว์แล้วก็
มีอะไรบ้างครับ
ATV นี่เป็นรถเนาะ
อ่าฮะ
ก็ให้อาหารนกแล้วก็ให้อาหารปลาให้
ให้อาหารน้อง
อาหารกระต่ายให้อาหารปลา ให้อาหารน้องเลยล่ะ
อ๋อให้อาหารค่ะ ให้อาหารน้องก็จะมีนกกระต่ายปลาไง อืม
ค่าตั๋วจะเป็น10ถ้าเด็ก12ปีขึ้นไปก็เป็น40บาทนะครับถ้าผู้ใหญ่ก็ควร60บาทนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราไปชมสกายวอล์กกันเลยใช่
ขึ้นรถใช่ไหมลูก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเขาจะมีรองเท้าให้ใช่ไหมตรงจุดนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
รองเท้าคนละคู่ แล้วเราเดินไปขึ้นรถครับไปคุณปั้นเร็วหน่อยครับ ก็จะมีรถจอดอยู่นะคะ ไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปสกายวอล์กด้านบน
ตอนนี้ก็ถึงสกายวอล์กแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันเลยนะครับ
ระยะทางขึ้นมาไม่นานนะไม่ชันด้วย
ไม่ไกล ไม่ชัน
นิดเดียวก็ถือว่าค่าบัตร60 บาทกับเด็กค่าเข้าเนี่ยแหละน่าจะเป็นค่า สร้างสกายวอล์คเขาแหละครับเพราะว่าสกายวอล์คเขายาวกว่าที่ไหนนะ
ผาตักเสื้อ
ที่ผาตากเสื้อ แล้วก็จะมีพระใหญ่ภูคกงิ้วสุดแดนสยามของภาคอีสาน ใช่ไหมครับแล้วมีแผนที่ท่องเที่ยว ตำบลปากชม
วายวาย
ก็มีปางช้างอยู่ข้างล่างเนาะมีร้านกาแฟ บ้านโบราณ300 ปีมีอะไรอีกที่น่าสนใจ หมอธรรมไทยเลยหาดนางคามหาดนางคอย สะพานบ้านกลางประมาณนี้ ไป ดูข้างในกัน
แล้วแต่จะบริจาคจ้า
ก็เข้ามาในเขตของสกายวอล์กแล้วใช่ไหมครับ อธิบายหน่อยครับว่า เราจะทำอะไรก่อนดี พระองค์ใหญ่นะ อธิบายชี้แบบ เอา ตรงนี้หน่อยไหมบริจาคหน่อยไหม บริจาคหน่อยไหม เอา3 อันนะให้ปั้นไปบริจาค
นี่เราใส่รองเท้าเรียบร้อยแล้ว เราจะไป
รองเท้าเป็นอย่างนั้นเลยเป็นมาริโอเลย
สกายวอล์ก มายืนตรงนี้ ใช่ มายืนตรงนี้ครับ
สกายวอล์กมาแล้วแนะนำสกายวอล์กหน่อยตอนนี้คุยกับผู้ชมอยู่ทำดีๆ ทำดีๆแนะนำเห็นชัดๆหา
skywalk เป็นพื้นกระจกให้เดิน เข้าได้คนละ20คน
ไม่ได้เห็นคนจำนวนคนนะไป ลุยกันเลย
มีอะไรโอ้ภาษาลาวด้วย ทางเขา
ทางเข่าทางเข่า
ทางเขา
ดูแบบ
จุดแรกจะเป็นยังไงคะ จุดแรกจะโป่งๆพื้นจะโป่งๆยังไม่ใช่กระจก
ใช่
จะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นเหล็กตะแกรงเหล็ก
จุดแรกเป็นตะแกรงเหล็กเขาเรียกว่าเป็นตะแกรงเหล็กอะนะ
อ่า
อันนี้เราเริ่มเข้ามาจากทางเข้าละ พ่อก็ไลฟ์สดด้วย
ใช่
ว่าก็เป็นโครงถักเนาะ โครงถักนะครับเหมือนฝั่งโน้น เป็นโครงถักรับสามเหลี่ยมเพื่อความแข็งแรงไปหาเสาแต่ละจุดแต่ละจุด ก็จะมีวิว ตอนนี้คุณปั้นก็กำลังเดินอยู่ ก็ถามว่าน่ากลัวไหมก็ นิดหน่อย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  ดู เด็กก็กลัวนะเราก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัว เนี่ยโอ้ยโยก ฮึบไปค่อยๆเดินช้าๆแรกๆต้องจับไปก่อน ที่นี่ใสนะครับใสกว่าที่เมื่อวานที่ไป
โอ้ยมันฝุ่นมันมีฝุ่นมาก
ก็เหมือนเราเดินในท้องฟ้า
ตามพ่อมาตามพ่อมาตามพ่อมา
จะบอกว่านะ
เดินแบบสกายวอล์กจะบอกว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวเลยนะครับ
ตามพ่อมาตามพ่อมา
เราอย่ามองที่พื้นสิลูก
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวลูกมองไกลๆเลยลูก
เอาเด้อ มองไกลๆมองไกลๆ
ไปเดินไปเลยมันเดินไปเลยไม่ต้องกลัว
เดินมาเดินมา เดินมาเดินมา
กลัวครับถามว่ากลัวไหม มีความเสียวเลยล่ะมีความเสียวเลย แต่ก็ต้องระวังประคอง
เดินมาพ่อเดินมาพ่อเดินมาพ่อเดินดูภูเขาดูภูเขาดู
บ้านระวังหน่อยนะลูก
ปั้นไม่ต้องรีบครับ
ภูเขา
ปั้นไม่ต้องรีบปั้นมานี่ปั้น
นะครับดูภูเขาดูภูเขา เอาดูภูเขาดูภูเขาเดินดูภูเขา
ก็พอได้เสียวเลยล่ะ
เดิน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 
ต่างจากเมื่อวานนะวันนี้
เดินดูภูเขาไปเดินเดินดูภูเขาไป
ต่างจากเมื่อวานการท่องเที่ยวเป็นคนสร้าง ก็ต้องกล้า ความกลัว ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่น่ากลัวมาก <laughs> แต่พ่อว่าพ่อจะเหยียบกระจกนี้ดู
วิวสวยมาก
น้ำหนักพ่อก็เยอะอยู่
เป็นแม่น้ำโขง
แต่พ่อว่าพ่อน่าจะไปได้ ถ้าเรามองต่ำมันก็จะน่ากลัวนะ ถ้าเรามองสูงๆมันก็จะแบบ มีกำลังในการรับอยู่แล้วเขาออกแบบมาเผื่ออยู่แล้วล่ะครับ แต่ก็ถามว่าเสียวไหมเจียว <laughs> การที่จะเดินก็ต้อง รองรับน้ำหนักนิดนึง ได้เหงื่อพอแตกเลยล่ะ สูง สูงอยู่ ต้องขอจับข้างๆนิดนึง ก็ตอนนี้เรามา เริ่มใหม่ <laughs> กลัวเหมือนกัน ก็
ไม่ถ่ายแล้วเนาะ
นี่เรากำลังจะเดินไม่ต้องถ่าย
เราจะเดินถึงที่กระจกแล้ว
นะเดินไปเลย เดินลุยเลยครับ ไม่ต้องกลัว เพราะตรงนี้มันยังมีอะไรรองรับอยู่
อืม
เราก็เดินแบบ ที่มันควรจะเดินนะ ซึ่งตรงกลางนี่แหละ มันสนุกสนุกสุดเสียว ตรงนี้แหละ วิวดิ ก็ชีวิตมันก็ต้องชนะให้ได้ ก็บอกว่าเดินกันไม่จับก็ไม่ต้องจับ
มืดมองไม่เห็น
สวยจริงๆครับสวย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 มากๆ
ถ้าเราผ่านความกลัวแล้วเรามองวิวเราจะเห็นว่ามันสวยมาก
อันนี้นี่รอบสองใช่แต่ถ้าจะให้สนุกต้องมองข้างล่างด้วย เพราะคุณจะชนะความกลัวมันถึงจะสนุก <laughs> ถึงจะสนุกหน่อย ก็ สวยวิวงามงด คุณปั้นเขาเดินไปรอบหนึ่งแล้วครับตอนนี้เหลือพ่อกับแม่มาเดินรอบสองกัน เพราะเราชอบเราก็เลยมาเดินรอบสอง ไปเราเดินอีกรอบ
แต่ว่าไม่ต้องมองหรอก
ให้พี่เขาถ่ายรูปก่อน
ถ้าจะมองจะเห็นเสียว
ไปคราวนี้เราเดินกัน ขออนุญาตนะครับ อย่าลื่นอย่าตกใจอะไรทั้งนั้น สะพานแห่งสติ ก็ถามว่าปกติไหมมันก็นิดหนึ่งตอนนี้เหลือความนั้นนิดหนึ่ง
เห็นไหม
พอเราคิดจินตนาการมันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่ต้อง เดินไปเดินข้างล่างเดินข้างล่างเดินข้างล่าง
จะได้เห็นเขาของเดินกลาง
เราเดินตรงกลางอยู่แล้วเราเดินตรงกลางกันอยู่แล้วหยุดตรงกลางกันอยู่แล้วไม่มีอะไรเลย
เพราะวันนี้อยู่นี่ อยู่ฝั่งนี้
ขออนุญาตนะครับ ก็ สกายวอล์ก ยืนอยู่บนแผ่นสกายวอล์ก ก็น่ากลัวดีน่ากลัวมากก็ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าตัวเองจะชนะได้ตั้งแต่ภูทอกมา <laughs> จนภูทอกจนมาถึงนี่นะ ก็ตั้งแต่ผาตากเสื้อตรงนี้ก็ยาวเลย ยืนกันแบบ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครกดแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ